เพชรพารวยสวัสดีที่สู่ผู้สุขคนครับผม ก็สิมาให้แนวทางลาวพัฒนา วันจันทร์ที่ 16 ธันวาคม 2567 ก็ตรง รัฐบาลไทยมือเดียวกันเนาะพี่น้องแต่คนละเวลาอยู่ดอก รัฐบาลไทยก็4 โมง ลาวพัฒนาก็2 ทุ่มพุ่นเนาะพี่น้องเนาะ2 ทุ่มพุ่นละ เมื่อวันศุกร์ลาวพัฒนา3ตัวบนมันออก4 9 498ล่าง94พี่น้อง บ่เข้า หลุดมัดเลย ไปแบบบ่มีเยื่อใยเลย เข้างวดเว้นงวดบ่ต่อเนื่องได้ เมื่อวันพุธบัดเข้า93ตรงๆ เมื่อวันศุกร์บัดหลุดมัดเลยพี่น้อง บ่มีจักตัวเลขติดเลขวินบ่มีจักตัวพี่น้องบ่มีฮอดเสีย บ่มีฮอดหาก เอาขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ หลุดคักหลุดแนวบาดไว้เบิ่งเนี่ย บ่มีฮอดเยื่อใยหยังเลย ไปคักไปแนวบาด บ่เคยเห็น ทุกงวดก็ยังว่าจับคู่บ่เข้าก็ยังว่าเลขวิ่งเข้าเนี่ย วันจันทร์ พี่น้องอย่างงงเด้อ อันนี้คือลาวพัฒนา อันนี้ลาวพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อ วิน 0 1 4 5 6อันนี้เลขวิน วิ่ง วิ่งบนล่าง 0 1เน้น0นี่แหละพี่น้อง เน้นที่0มื้อนี้วันที่15มื้อนี้วันที่15วันอาทิตย์เป็นวันพระ จุดธูปมื้อเช้านี่เนาะพี่น้องเนาะ เรียกมาให้เบิ่ง จุดธูปมื้อเช้านี่ได้พี่น้องเดี๋ยวสิให้เบิ่ง14 15 16นี่แหละพี่น้อง04 05 06 หกคู่คือเก่าพี่น้องหกคู่หกหางคือเก่า ส่วนเลข3ตัว9 0 6 9 1 4อันนี้คือเลข3ตัวนะพี่น้องนะสองคู่สองหาง 906 914 ตัวเน้นกันนี่แหละพี่น้องนี่ 06 กับ 14 06 กับ 14 วิ่งรูดกับ 0 กับ 1 เน้นที่ 0 นะพี่น้องเด้อ แต่ว่าตัวเน้นจับคู่เน้นทั้งติด 1 ติด 0 นะพี่น้อง 14 15 16 นี่ 04 05 06 เน้น 141 เน้น 14 กับ 06 นี่ เลข 3 ตัว 906 914 นะพี่น้องเด้อ นี่แหละจุดธูปมื้อเช้านี่ เพราะว่ามื้อนี้วันอาทิตย์วันพระ เนี่ย จุดธูปมื้อเช้านี่ได้ 631 ถ้าพี่น้องเด้อ 631 พี่น้องก็ตัดเอาซ้อยเอา 63 บ่ 61 บ่เนาะพี่น้อง หรือว่า 31 บ่ พี่น้องตัดเอาซ้อยเอาเด้อ 63 31 ขั้น 3 ตัวกับ 631 พี่น้อง อันนี้คือเลขธูปจุดมื้อเช้านี่ อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอตามนี้ครับผม ถ้ามักกะจัด ถ้าขัดกะผ่านได้เด้อพี่น้องเด้อ ตัวเลขเป็นแค่แนวทาง เอาขอให้พี่น้องโชคหมานกัน มื้ออื่นนี่ 2 ต่อ 2 เบิ้ลทั้งรัฐบาลไทยทั้งลาวพัฒนา ขอให้โชคดี มันหมานเฮงๆ ปังๆ กัน เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพชรพารวย สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม